มาฝั่งกันนี้ ขายร้านขายยงขายยา โอ้ โหอยู่ตรงไหนเนาะป้าสมศรีนี่นะ drop me ได้ไหม I will ask people around here maybe they know พ่อบอกเนาะ สวัสดีค่ะพี่ขอถามหน่อยไอ เมื่อก่อนที่เป็นคนมุสลิมที่เขาอยู่จากตรงนี้ลงมาเขาขายหมดแล้วใช่ไหมรู้จักป้าสมศรีไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้ไม่รู้จักจะไปทางไหนเนาะนี่เนาะ มันต้องอยู่แถวนี้นี่เนี่ยเดี๋ยว ฉันตามหาก่อน ป้าสมศรีเคยอยู่น้ำกันกับป้าสมศรีมา แกนี่แหละให้ห้องพักอยู่ให้ห้องเช่าอยู่นะคะ คืนละโอ้ยไม่ใช่คืนละเดือนละ1,200 บาท อีจุ๋มมึงไม่มีที่นอนมึงมานอนตรงนี้เด้อกูไม่เอาค่าห้องกับมึงเยอะหรอกกูเอา1,200ก็พอ ก็อยู่กับแกมาไม่มีอาหารกินไม่มีข้าวกินก็แกนั่นแหละ เป็นคน ซื้อข้าวซื้อ อาหารให้กิน คุณยายอยู่แถวนี้นานไหมคะคุณยายหนูถามหน่อยคุณยายรู้จักป้าสมศรีไหม
สมศรี
ใช่ สมศรีที่แกอยู่เป็นคนมุสลิมอยู่ในที่เนี้ย
พี่รู้จักบ้านสมศรีไหมคะ บ้านใครนะ
ป้าสมศรี สมศรีแกเป็นคนมุสลิมแกอยู่ข้างใน รู้จักไหมคะถ้าอยู่แถวนี้ไม่รู้ใช่ไหม ตรงนี้เขาลื้อกันไปกี่นานแล้วคะคุณยาย
โอ้ยรื้อไปปีกว่าแล้วยายก็ไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อยายก็ไม่ใช่คนที่นี่เหรอคะ
จ้า
โอ้
เนี่ยที่นี่เขารู้ร้านค้าแต่เราไม่รู้แล้วยายขายเสร็จยายก็กลับบ้านอยู่ลาดพร้าว
อ๋อพอดินอุ้ยเดี๋ยวลองเข้าไปถามตรงนี้ก่อนโอ้ ดู คุณลุงคะ คุณลุงอันตะกี้ที่เพิ่นเป็นอันอิสลามนั่นไหมคะ
อืม
เป็นอิสลามมองอยู่ที่เป็นชาวอิสลามที่เขาไป จากลงสะพานมาแล้วเขาไป อยู่หมองใด
ก่อน ก่อนข้ามสะพานครับข้ามคลองเขาบ่ต้องข้าม
ค่ะ
หยุดขนาดละ
อ๋อ อันนั้นคือติดกับ อันพระเท
คลอง
คล้องเนี่ยเลยแม่นบ่ค่ะคุณลุงคือบ่ต้องข้ามไปใส่อยู่ใต้สะพานเลยแม่นบ่ค่ะ
เอออยู่ใต้สะพานเลย
โอ้ยหนูขอบคุณลุงหลาย ขอบคุณค่ะ เห็นไหมมัน เจอ อาจสิเจอแล้วค่ะมาพ่อคุณลุงขอบคุณหลายๆค่ะคุณลุงค่ะ คุณลุงบอกว่าเจ้าบ่ต้องข้ามไปใส่มาใส่มันอยู่ใต้สะพานนั่นเลยเข้าไปในซอกนั่นเลยว่าซั่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อกับพ่อใหญ่แอนเดียด กูเรา คุณยายคะ คุณยายหนูถามหน่อยคุณยายรู้จักป้าสมศรีไหมคะ
ไม่รู้
ข้างในนี่ข้างในเข้าไปได้อยู่เนาะคุณยายเนาะ ป้า
มีบ้านครัวแต่ไม่รู้ชื่อ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ We can go in ทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมแม่ โอ้ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ไป ลองดูนะคะ ใช่ไหม ใช่ มันเป็น brand new หมดมันเป็นแบบพระเจ้า ใช่ตรงนั้นแหละป้าที่เขาทำสถานที่ใหม่เป็นบงเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยสงสัยโดนรื้อไปแล้วเนาะป้าสมศรีเอ้ยหนูมาหาป้าสมศรีหนูไม่เจอเด้วันนี้ อยากมาหาป้า นี่ ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะอยู่กับแก อยากกินราดหน้าไม่มีเงินกินราดหน้า ปลาหมึกน่ะไม่มีเงินซื้อปลาหมึก แกก็ไปซื้อ คะน้า เอามาทำราดหน้าใส่ปลาหมึกให้กินก็กินกันอยู่สองคน อยากกิน ปลาทอด ไม่มีเงินซื้อปลามาทอดกินแกก็เอาอีจุ๋มเอากูจะซื้อปลานิลมากูได้ปลานิลมาสองตัวมึงอยากกินปลานิลตอนเย็นเลิกมาเดี๋ยวกูทำปลานิลไว้ให้มึงกินนะ แล้วก็ได้กินปลานิลกับป้าสมศรี ขับมอเตอร์บ่มีเงินขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเฮ็ดงานเพราะมันต้องขึ้นสะพานมันบ่เป็นย่างเอาย่างเอาย่างเอา เงิน7 บาท8 บาทเงิน10 กว่าบาทก็เก็บไว้เอาขึ้นรถเมล์ ค่ารถเมล์7 บาท 50ก็เอาไว้ไปทำงาน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละเป็นคลองข้ามมา คลองข้ามมารู้จักป้าสมศรีไหมคะแม่ แม่รู้จักป้าสมศรีไหมคะ แม่รู้จักป้าสมศรีไหมคะ ค่ะ สมศรีหนูจำอุ้ยหนูจำนามสกุลป้าแกไม่ได้ สมศรี คะ ค่ะหนูลืมนามสกุลแกแต่ว่าหนูอยู่กับแกมามันก็ประมาณ20 กว่าปีแล้ว ป้าสมศรีที่แก มีพี่สาวอยู่ด้วย แกอยู่กับพี่สาว เป็นบ้านแกเองค่ะ สมศรี อ๋อ โอ้ ถามขา พี่สาวแกยายอะไรเนาะหนูก็ลืมหนูจำแต่ชื่อแกได้ยายสมศรีป้าสมศรี แกอยู่กับพี่สาวแกสองคนอยู่บ้านแต่หนูก็มาเช่าบ้านแกอยู่อย่างเงี้ยค่ะหนูก็คือแกช่วยเหลือหนูมาเยอะหนูก็เลย อยากมาหาแกวันนี้ สงสัยสิบ่เจอ อ๋อไม่มีบ้านคนแล้ว เขาย้ายไปหมดแล้วล่ะคิดว่า อ๋อย้ายไปหมดแล้ว ขอบคุณค่ะแม่ค่ะหนูขอบคุณค่ะ จนย้ายไปหมดแล้ว มันเปลี่ยนไปนะเนาะตั้งว่ากี่ปีแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็อายุ50ปี สมัยอายุเท่าไหร่อายุ29 30อยู่กับแก29 30 31 32 32 31 32 20กว่าปีอะพี่น้องคงไม่เจอแล้วแหละ ไม่เจอป้าสมศรีแล้วแหละไป โอเค ไม่เจอยายสมศรี ป้าสมศรีเอ้ยป้าสมศรีเห็นคลิปนี่ป้าสมศรีติดต่อมาหาหนูหน่อยนะ ป้าสมศรีจำอีจุ๋มได้ไหม นี่แหละตัวที่จะพาเราเจอกันก็โซเชียลนี่แหละป้าสมศรี ติดต่อมาหาหนูเนี่ยเด้อหนูมาหาป้าสมศรีบ่พ่อมื้อนี้ ไป